ยายนีทำงานที่ไหนคะยายนีแพ็คของ ยายนีเนี่ยเป็นพนักงานเป็นพนักงานแพ็คของ แพ็คของที่ นี่แหละ แพ็คของแบบลูกค้าสั่งของก็แพ็ค น้ำยา น้ำยาล้าง น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างเครื่อง เป็นพวกสกอตสกอตไบรท์ที่มันเป็นอุปกรณ์ที่มันเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ ทำกับสามีหรือพ่อสามีคะ โอ้ยเป็นลูกจ้างเขา เป็นเป็นลูกจ้าง แอนเดียสเนี่ยเป็นลูกจ้าง ค่ะ ไม่ได้ทำกับพ่อ แกไม่อยากทำ ไม่อยากเฮ็ดกับ พ่อ เพราะว่าถ้าเฮ็ดกับพ่อเรามัน มันทำงานตั้งแต่เช้ามันไปตั้งแต่เช้า ไปตั้งแต่เช้าแล้วมันเลิกห้าโมงแลง ค่ะไปแต่เช้าเลิกห้าโมงเย็น สินะ อืม แล้วเราบ่มัก เฮ็ดงานอยู่กับที่ไม่ชอบทำงานอยู่ในออฟฟิศ <coughs> ยายนี้ก็ ทำงาน ไปแพ็คของช่วยผัวไปแพ็คของแพ็คของแพ็คของซอยเราไปแพ็คนู่นแพ็คนี่อันนี้นิดหน่อยๆซอยเรา ยายนีทำงานยายนีไปทำงานกี่โมง ยายนีไปทำงาน
มาม่าไม่ได้ไปทำงานมาไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนบางทีก็ไปช่วย ช่วยป๊าป๊าแพ็คของ
ไม่จริง
จะแบบ
มามาม่าตอนนี้เขาหาเบามาม่ามาม่าหาเบาเลย
<coughs> ก็ทำงานช่วย อาทิตย์ แบบว่าแม่หนูนาไม่ได้ไปตอนไม่ได้ไปแบบไปเศร้าพร้อมแอนเดียสนั่นสิไหมคะแต่ว่า อ่า ถ้าเขา ไปแพ็คของไปแพ็คของก่อนที่จะไปโรงเรียนเขาก็ไปตั้งแต่เช้าเลยไปแพ็คซอยแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง ประมาณหนึ่งชั่วโมงจะเขาก็ไปเรียนต่อหรือหลังเลิกเรียนแบบเนี้ยหลังเลิกเรียนแบบเนี้ย เราก็ไปแพ็คของไว้เพื่อพรุ่งนี้อย่างเงี้ย แม่หนูนาน่ะไปเฮ็ดงานซอยพญาแอนเดียดยายนี้น่ะไม่ได้เงินเดือนดอกยายนี้น่ะไม่ได้เงินเดือน แต่ยายนี้ไปซอยผัวแพ็คของผัวน่ะเป็นลูกจ้าง เป็นลูกจ้างของบริษัทวอตเทคเนี่ย เออ
บอแมน
ฮะ
บอแมน
บ่แม่นเป็นอะไร พ่อหนูเป็นลูกจ้างไม่ใช่เหรอ
อะไรลูกจ้าง
employee
ใช่
เออก็ลูกจ้างไง ก็ employee ถูกไหมล่ะ
อือฮึ
employee ก็ลูกจ้างไง